ข้อความในพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส มหาหัตถิปโทปมสูตร พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเริ่มพระสุตตันตะคือพระสูตรนี้แล้วก็วางมาติกาหัวข้อโดยอริยสัจสี่ว่ากุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดกุศลธรรมทั้งหมดนั้นประชุมลงที่อริยสัจสี่แสดงว่าตั้งหัวข้อเรื่องอริยสัจซึ่งเป็นหัวข้อที่ใหญ่มาก เสร็จแล้วอริยสัจแสดงทีเดียวรวดพร้อมกันเลยสีได้ไหมหัวข้อได้แต่ลงรายละเอียดพร้อมกันยากว่างั้นเพราะฉะนั้นก็เว้นสามอย่างก็คือ ยังไม่พูดถึงสัจจะสามเอาเฉพาะทุกขอริยสัจมาแสดงโดยขันธ์ห้าเนี่ยเปรียบเหมือนการเว้นหีบสามใบ แล้วก็เปิดใบเดียวเอาหีบเล็กออกมาห้าใบฉะนั้น ทีนี้พระสารีบุตรก็เว้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแสดงเฉพาะรูปขันธ์และรูปขันธ์ก็แบ่งออกเป็นห้าส่วนคือมหาภูตรูปสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่เว้นมหาภูตรูปสามและอุปาทายรูปเอาเฉพาะปฐวีธาตุมาจำแนกเป็นสองอย่างเป็นภายในกับภายนอกภายนอกเอาไว้ก่อนแสดงแต่เฉพาะภายในโดยพิสดารโดยอาการยี่สิบแล้วก็ค่อยๆจำแนกมหาภูตรูปสามจำแนกอุปาทายรูปจำแนกอรูปขันธ์แล้วก็ประชุมลงอริยสัจในตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันสรุปคือไม่ใช่ว่าท่านจะไม่แสดงอะนะพอจำแนกธาตุดินจบก็จำแนกธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจำแนกสีเสียงกลิ่นรสจำแนกเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ประชุมลงอริยสัจในตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะธรรมเทศนาที่พระสารีบุตรแสดงไว้โดยย่อ นี่ย้อนกลับมาข้อความในพระสูตร ต่อไปมหาภูตรูปสี่เพราะว่าอะไร ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปรูปประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่และอุปาทายรูปสี่มหาภูตรูปสี่มีปฐวีธาตุ อาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุเนี่ยนะนี่ก็มาลงรายละเอียดว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายปฐวีธาตุเป็นไฉนธาตุดินเนี่ยนะธาตุดินธาตุดินเนี่ยเป็นไฉน ปฐวีธาตุเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองส่วนคือที่เป็นภายในก็มีที่เป็นภายนอกก็มีดูภายในก่อน ปฐวีธาตุที่เป็นภายในเนี่ยเป็นไฉน ปฐวีธาตุภายในก็คืออุปาทินกะรูปอันเป็นภายใน อุปาทินกะรูปแปลว่ารูปที่ ถูกใครสร้างขึ้น อุปาทานหรือกรรมและอุปาทานเนี่ยคิดง่ายว่าตัณหาอุปาทานภพสร้างขึ้นน่ะ ตัณหาอวิชชากรรมเนี่ยเป็นตัวสร้างรูปเหล่านั้นขึ้นรูปเหล่านั้นเรียกว่าอุปาทินกะรูปรูปที่ถูกตัณหาทิฏฐิเป็นต้นเนี่ยสร้างขึ้น ที่เป็นของภายในในก็แปลว่าอะไรเฉพาะตน คำว่าปฐวีธาตุเนี่ยเน้นไปที่แข็งแข็งแล้วก็เป็นสิ่งที่กักขระคือหยาบที่แข็งแข็งแล้วก็หยาบถ้าเทียบกับธาตุอื่นๆเนี่ยนะเทียบกับธาตุลมธาตุไฟเป็นต้นเนี่ยปฐวีธาตุนี่ถือว่าเป็นธาตุที่หยาบประกอบไปด้วย อะไรบ้าง ตจะปัญจกะก่อนก็บอกผมขนเล็บฟันหนังผมก็ลักษณะที่หยาบขนเล็บฟันหนังแต่ละอย่างก็เป็นลักษณะที่หยาบ อันนี้ก็ถ้าเปรียบเหมือนกันอะไรนะเคยเคยเห็นเขาเขาชำแหละโคไหม บอกว่าได้โคมาตัวหนึ่งเนี่ยนะก็ตอนที่โคมันเดินจูงมาก็ยังเรียกว่าโค ฆ่าแล้วนอนอยู่ก็ยังมองดูว่าเป็นโค นั่นนะ แต่ถ้าเริ่มชำแหละแล้ว พอเริ่มชำแหละแล้วนะก็วิธีชำแหละโคก็เอาโคเนี่ยนอนหงายก่อนแล้ว กรีดท้อง กรีดเฉพาะส่วนที่เป็นหนังแล้วก็แล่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 ออกมามันก็จะเป็นท่อนเสื่อปูแล่ซ้ายแล่ขวาแล้วก็ค่อยๆตัดเอาขาออกทีละขาทีละขาพอตัดขาออกเสร็จก็จะค่อยๆแล่เนื้อแล่เนื้อออกแล้วค่อยๆเข้าไปจัดการกับเครื่องในเป็นต้นเนี่ยนะก็เอาไปแขวนขายต่อไป ฉันใดเนี่ยนะถ้าพิจารณาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะตอนที่เดินมาเราก็เรียกว่าเป็นโค ตอนที่นอนเนี่ยนะนอนเชือดอ่ะนะก็กลายเป็นโคถ้าชำแหละเสร็จแล้วเป็นอะไร เขาขายโคไหม ไปซื้อโคมาสองกิโลอย่างเงี้ยนะไม่เขาเรียกอะไรไปซื้อเนื้อซื้ออะไรเป็นต้นนะเขาเรียกว่าเนื้อเรียกว่าอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยนะ ฉันใดกายนี้ก็เหมือนกันตอนที่ยืนเดินนั่งนอนทั่วไปก็เรียกว่าเป็นเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เป็นคนเป็นสัตว์แต่ถ้ามีการใช้ศาสตราคือปัญญาจำแนกออกมาเป็นปฐวีธาตุที่มีอยู่ภายในกายนี้แล้วเหลือใคร เพราะฉะนั้นคนพาลผู้ตกอยู่ภายใต้อำนาจความลุ่มหลงเนี่ยนะพอฟังอย่างนี้แล้วผวาเลยนะถ้าลองคิดเออเอาผมขนเล็บฟันหนังออกไป นะเลาะไปอีกไหมเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตเนี่ยเอาออกไปหัวใจตับพังผืดม้ามปอดเนี่ยเอาออกไปไส้ใหญ่สายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่าบอกเอ้า เหลือใครแล้วกันนี่เอาหมดแล้ว นะหมดแล้ว ตอนแรกก็บอกแม้เราว่าเป็นของเราพอชำแหละแยกแยกออกไปเนี่ยแล้วเป็นใครเป็นของใครล่ะก็เป็นเป็นปฐวีธาตุเนี่ยนะเป็นปฐวีธาตุที่แข็งแข็งแล้วก็เป็นของหยาบ หรือปฐวีอันใดอีกเนี่ยนะซึ่งเป็นอุปาทินกะรูปอันเป็นภายในเป็นของเฉพาะตน ที่เป็นของแข็งแข็ง ลักษณะที่แข็งแข็งเนี่ย ที่อยู่ภายในร่างกายของเรามีเฉพาะในผมขนเล็บฟันหนังใช่ไหม อยู่เฉพาะในเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกหัวใจตับพังผืดเป็นต้นใช่ไหม เลือดเนี่ยแข็งตัวได้ไหม ได้ น้ำตาเนี่ยแข็งเกาะกรังได้ไหมแข็งได้ไหมได้ และอะไร น้ำมูกเนี่ยเกาะตัวเป็นของแข็งก้อนแข็งได้ไหมบอกก็ได้ น้ำมันเหลวเนี่ยปั้นมาเป็นก้อนได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าลักษณะที่แข็งแข็งเนี่ยมันไม่ใช่อยู่เฉพาะในผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเป็นต้น มันแข็งแข็งเนี่ยบางทีมันอยู่ในเลือดด้วยนะอยู่ในน้ำตาใช่ไหม อยู่ในน้ำดีน้ำดีเนี่ยเป็นนิ่วได้ไหม ได้เนี่ยก็เป็นก้อนแข็งได้เนี่ยนะน้ำเลือดก็จับก้อนเป็นของแข็งได้เนี่ยนะหรือแม้กระทั่งมันเหลวเป็นต้นพวกนี้ก็จับตัวเป็นของแข็งได้ลักษณะที่แข็งแข็งนั่นแหละเรียกว่าเป็นปฐวีธาตุที่มีอยู่ภายในกายนี้เนี่ยนะปฐวีธาตุหรือแม้กระทั่งว่าปฐวีธาตุเนี่ยนะ ที่อยู่ในส่วนอื่นๆของธาตุต่างๆก็ได้ก็นับเนื่องว่าเป็นปฐวีธาตุ บัณฑิตพึงเห็นปฐวีธาตุนั่นด้วยปัญญาอันชอบ ปัญญาอันชอบแปลว่าอะไร แปลว่าถูกต้องด้วยปัญญาอันถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า ความจริงเลยนะความจริงของผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยความจริงของปฐวีธาตุ ที่มีลักษณะแข็งแข็งเนี่ยนะความจริงของปฐวีธาตุคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก หัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่สายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่าความแข็งแข็งทั้งมวลที่อยู่ในกายเนี่ยแล้วความจริงมันคืออะไร เห็นให้มันตรงตามความเป็นจริงความจริงมันไม่ใช่ของเรา บอกว่ามันจะเป็นของเราไหมล่ะเอามันเป็นภาระขนาดไหนเอา เขาบอกว่าถ้าเป็นของเราจริงมันนำมาซึ่งความสบายใช่ไหมเอาเหอะใครที่มีร่างกายมาเนี่ยถามจริงอะบริหารร่างกายอย่างมีความสุขไหม ภาระขนาดไหนใช่ไหม ภาระของการดูแลกายนี้นับตั้งแต่เมื่อไหร่ นับตั้งแต่เกิดมาแล้วแหละแว่แว่มาเนี่ยนะจวบจนปัจจุบันเนี่ยนะต้องอาบน้ำให้กี่รอบเนี่ยนะ อาบน้ำมาให้แล้วกี่ครั้งทานอาหารแล้วกี่ครั้งต้องแปรงฟันมาแล้วกี่รอบต้องอาบน้ำกี่รอบจะต้องตัดผมกี่ครั้งตัดเล็บ โอ้ยดูแลร่างกายเนี่ยทุกแท้เนี่ยนะไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งและนอนเป็นต้นเนี่ยนะมันให้ภาระแก่เราขนาดเนี่ยมันโยนภาระมาให้เราบริหารขนาดเนี่ยเราจะบอกว่าของเราได้ไหม แล้วของเราเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นของเราจริงๆแล้วเนี่ยนะมันน่าจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหม ตับเอ้ยอย่าแข็งสิ คุยกันรู้เรื่องไหม ตับอย่าแข็งนะอย่างเงี้ย สมองอย่าฝ่อนะเนี่ยนะอย่ารีบเลยเดี๋ยวนะ มันรีบมันเกิดไปบวมอีกก็ยุ่งเหมือนกันนะ ผมก็อย่างงอกเนื้อเนี่ยนะ จะลุกจะเดินจะเหินก็คล่องแคล่วเนื้อเนี่ยนะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยท้องอย่าปวดสิหลังก็อย่าเมื่อยสิจะนั่งฟังธรรมเนี่ยนะ คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกเชื่อเหอะเนี่ยนะ บางทีนะยิ่งสนใจเข้ามานะเขาเอาใหญ่เลยนะ อย่าปวดสิเอายังปวดหนักกว่าเก่าอีกนะเอาเบาๆหน่อยหนักกว่าเดิมอีกเนี่ยบางทีเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันจึงไม่ใช่ของเราเนี่ยนะคือจริงๆแล้วเมื่อไหร่มันก็ไม่ใช่ของเราก็ก็ก็มาก็ถามอย่างนะเคยถามมันง่ายๆว่า เอาไหมล่ะแม้ดูแลเหลือเกินนะกายนี้เนี่ยโอ้ยสนใจดูแลบริหารปกปักรักษา ขอเขี้ยวอันเนี้ยคู่เนี้ยไปใช้ชาติหน้าต่อไปไหม เอาไหม ไม่เอาเนี่ยนะ บอกโอ้ยหน้าสวยเหลือเกินเอาหน้าใบเนี้ยไปใช้ชาติหน้าอีกเอาไหมอย่างนั้นโอ้ไม่เอาอีกแล้วนั่นนะติดอะไรสักชิ้นหนึ่งจากชาตินี้ไปไว้ใช้ชาติหน้าเอาไหมเอาผมชาตินี้ไปใช้ชาติหน้าเอาเล็บเอาฟันเอาหนังเอาเนื้อเอาแต่ละส่วนไปใช้ชาติหน้านี่เอาไหม ไม่เอาแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะเศษเสี้ยวแกะตรงไหนเดี๋ยวนี้จะไปผ่าทิ้งใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยมันถ้าเราเอาความรู้ในอนาคตมามองในปัจจุบันเราจะรู้ว่าโอ้ยนี่เรามันเล่นซ่อนหาอะไรกันอยู่เนี่ยนะมาดูแลอะไรเนาะเนี่ยนะยิ่งดูแลก็ยิ่งอย่างว่า กายนี้นะแรกๆเนี่ยดูแลง่ายนะไม่ค่อยยากนะเด็กๆเนี่ยดูแลก็ง่ายจะลุกจะเดินจะเหินนอนหน่อยหนึ่งก็สบายใจแล้วตอนนี้ตื่นขึ้นมายังเพลียอะไรเหมือนกันนะนะ ตอนแรกเนี่ยแม้หลับงีบหนึ่งก็สบายแล้วตื่นขึ้นมายังเหนื่อยกว่าเก่าอีกกันเนี่ยนะ นอนให้มากก็เดือดร้อนเดินให้ก็เดือดร้อนนั่งก็เดือดร้อนโอ้ยปวดเมื่อยทุกข์ทรมานแล้วทุกส่วนมันป่วยหมดเลยนะแล้วราคามันแต่ละชิ้นดูสิสมมติเราต้องหาสตังค์มาเพื่อจะดูแลตาเนี่ยนะดูแลยังไงมันก็บอดเนี่ยนะแต่ว่ากว่าจะเนี่ยนะดูแลใช้งานไปเรื่อยๆจนมันหมดสภาพเนี่ยแสวงหาแก้วแหวนเงินทองไปต้นมาเพื่อดูแลตาเนี่ยเท่าไหร่แสวงหาแก้วแหวนเงินทองมาเพื่อดูแลร่างกายดูแลผมดูแลขนดูแลฟันเนี่ยนะแล้วคำถามว่าเอออบผมเนี่ยร้อนไหมก็บอกว่าทนได้เพื่อความงามของนั้นนะนะแล้วก็เอาแล้วเล็บฟันหนังอะเล็บเนี่ยเคยขบไหมบอกขบฟันล่ะเอา ไปดัดฟันจัดฟันถอนฟันขูดหินปูนโอ้ยเสียวฟันน่าดูเลยนะแล้วก็ในที่สุดก็ถอนเหงือกบวมอักเสบถอนฟันอีกนะนะบอกว่าเขามีคนถอนฟันบอกว่าหมอเขาก็ยื่นไอ้ฟันที่ถอนเนี่ยมาให้คนเจ้าของฟันดูไม่ยอมดูเลยนะว่าเอ้ยเอาไปเอาไปไม่ยอมดูเลยนะแม้ตอนที่อยู่ในปากแล้วก็ ของเราเนี่ยนะแล้วก็ผิวหนังเป็นต้นก็ลักษณะเดียวกันเนี่ยนะก็ต้องล้างทิ้งทุกวันนั่นแหละเนื้อเอ็นกระดูก แต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยนะภาระในการดูแลรักษาเนี่ยนะอย่างผิวหนังเนี่ยภาระในการดูแลผิวหนังเนี่ยมาก ภาระในการบำรุงเนื้อดูแลเอ็นดูแลกระดูกดูแลเยื่อในกระดูกแล้วก็ดูแลไตเนี่ยนะไตเนี่ยไต ข้างหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ใช่ราคาคู่ควรกับชีวิตนั่นแหละถ้าดูแลสองข้างไม่ดีก็ตายแล้วหัวใจล่ะ หัวใจล่ะราคาเท่าไหร่ดีเนี่ยนะชีวิตนั่นแหละตับ พังผืด ม้าม ปอดยังไงนะลำไส้ตั้งแต่โน่นอ่ะคอไปถึงทวารหนักสายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ยอาหารใหม่เนี่ยนะเรียกว่าอาหารอะไรหาอาหารเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ยนะตรอนตรอนเพื่อจะหาอาหารมาเพื่อที่จะแม้กลืนเข้าไปเนี่ยกลืนเข้าไปทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเป็นเหวที่ถมยังไงก็ถมไม่เต็มเนี่ยนะถมอยู่นั่นแหละเนี่ยนะก็เป็นภาระซึ่งความจริงมันเป็นอย่างนี้อ่ะพระพุทธเจ้าเลยบอกว่านั่นไม่ใช่ของเรา ถ้าของเราจริงๆแล้วมันจะนำความทุกข์มาให้ขนาดนี้หรือ เราไม่เป็นนั่น คือคือยังไงมันก็ คิดว่ามันจะยั่งยืนและมั่นคงไหมยิ่งดูแลยิ่งชราและมรณะอย่างอื่นๆนะยิ่งดูแลยิ่งเจริญงอกเงยเช่นต้นไม้นะถ้าเราดูแลไปนานๆปลูกไม้สักใช่ไหมปลูกมาห้าหกสิบปีนี่เป็นต้นไม้ใหญ่มีแก่นเลยใช่ไหม กายนี้ถ้าเราเลี้ยงดูจนอายุสักหกเจ็ดสิบน่าจะดักกระเดิมเยอะเนี่ยนะก็ยิ่งเลี้ยงดูยิ่งแย่เนี่ยนะ ยิ่งดูแลก็ในที่สุดก็ ตาย มันก็เลยบอกว่า เราไม่เป็นนั่นหรอกถ้าเราบอกว่าเราเป็นผมเอาผมมันก็อย่างนี้แหละเราเป็นเล็บเอาแล้วเล็บมันจะอยู่ต่อไปไหมล่ะเราเป็นฟัน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่นั่นไม่ใช่เราอ่ะ เพราะเอาอะไรมาเป็นเราเพราะไอ้ตัวคำว่าเราแม้ก็นั้นก็เป็นความคิดชนิดหนึ่ง ที่เป็นสังขารธรรมเนี่ยนะอันนี้เราพูดถึงรูปเนี่ยมันไม่มีรูปไหนเหล่าใดที่จะ เป็นที่สำคัญว่านั่นเป็นของเราและนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา เพราะไม่มีผู้ใดมีอำนาจมีผู้ใดไปสิงไปแทรกอยู่ในระหว่างมีอะไรสิงอยู่ในผมบ้างไหม คิดว่ามีอะไรสิงอยู่ในขนบ้างไหมมีสิงอะไรสิงอยู่ในเล็บในฟันในหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกแต่ละส่วนแต่ละส่วนบ้างไหมแล้วจะมีใครมีอำนาจที่เป็นผู้บงการ เป็นผู้เสวยเป็นผู้ทำแต่สิ่งเหล่านี้ปฐวีธาตุมีอยู่นิสัตตะนิชีวะสุญญะปุคละเนี่ยนะนิสัตตะ ปฐวีธาตุผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นมีอยู่แต่ไม่ใช่สัตว์เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตเป็นต้นก็มีอยู่แต่ก็ไม่ใช่สัตว์นิสัตโตนิชีโวไม่ใช่ชีวะแบบที่เรียกว่าแม้ไปเพาะขึ้นเป็นประวัติมันเป็นอัตตาเป็นชีวะปุคละเอาไปแม้งอกขึ้นแบบอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่เลยนะนะ นิสัตตานิชีวะสุญญะว่างจากความเที่ยง หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้หรอกว่างจากความสุขที่แท้จริงหาจากความว่าอัตตาว่าสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาไม่มีเพราะสิ่งเหล่านี้สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาผมขนเล็บเนี่ยนะเขาตามเห็นว่าผมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เนี่ยนะก็พระองค์บอกว่าให้เห็นตามความเป็นจริงว่าผมขนอะนะผมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาขนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเล็บไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาฟันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาผิวหนังทั้งหลายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนื้อทั้งหลายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอ็นทั้งหลายที่ยึดรัดในร่างกายนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโครงกระดูกที่มีอยู่ในกายนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ต้องกินอะไรบำรุงกระดูกไปแล้ว อันนั้นก็ต้องกินกระดูกมาบำรุงกระดูกนี่แหละแต่เขาไม่เรียกว่ากินกระดูกบำรุงกระดูกมันก็เรียกอย่างอื่นเรียกให้มันเพราะหน่อยเรียกอะไร แคลเซียมใช่ไหมที่จริงก็กินกระดูกเพื่อบำรุงกระดูกนั่นแหละเนี่ยนะไม่ไม่กล้าพูดตรงๆอ่ะนะ กินศพกุ้งศพปลาเป็นต้นมาบำรุงเนื้อนี้เลยมันก็ไม่กล้าเรียกตรงๆอ่ะนะพูดความจริงไม่ได้บางทีก็ต้องหลอกๆไป รับประทานศพหมูใช่ไหม พูดอย่างเงี้ยโอ้ยอยู่กับเราทั้งนั้นเลยนะเลี้ยงดูกันนะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายของเราโดยครบถ้วนบริบูรณ์เนี่ยนะ มันถ้าผู้ที่มีปัญญาอย่างว่านะถ้ามีปัญญาเห็นโดยถูกต้องตามความเป็นจริงว่านั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเราถ้ารู้ว่าผมไม่เที่ยงสีของผมมันจะเที่ยงไหม เล็บไม่เที่ยงแล้วสีของเล็บเป็นต้นมันจะเที่ยงไหมกลิ่นของเล็บเป็นต้นจะเที่ยงไหมไม่สีเสียงกลิ่นรสโอชาเป็นต้นเนี่ยนะที่เรียกว่าอุปาทายรูปไม่ได้เข้าใจยากหรอกถ้ากำหนดผมขนเล็บฟันหนังไว้มากๆใคร่ครวญไว้บ่อยๆทั้งโดยอนิจจังทุกขังอนัตตาปั๊บก็จะรู้จักสภาพที่เป็นความจริงของสิ่งเหล่านี้ บัณฑิตครั้นเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วอย่างนี้ถ้าเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างถูกต้องอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่าย เพราะอะไรเพราะเมื่อเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยนะอนิจจานุปัสสนาที่บริบูรณ์ก็นำมาซึ่งนิพพิทาทุกขานุปัสสนาที่บริบูรณ์ก็นำมาซึ่งนิพพิทา อนัตตานุปัสสนาที่บริบูรณ์ก็นำมาซึ่ง นิพพิทาเพราะฉะนั้นจะอนิจจังอย่างมากจนนำมาซึ่งความเบื่อหน่ายถ้าเห็นผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นไม่เที่ยงมากๆก็นำมาซึ่งความเบื่อหน่ายในผมขนเล็บฟันหนังถ้าเห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นทุกข์เป็นภาระก็น้อมไปเพื่อเบื่อหน่ายในผมขนเล็บฟันหนังถ้าหากว่ามองเห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเนี่ยไม่ใช่อัตตาไม่ใช่สิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาถ้ารู้ตามความเป็นจริงก็จักเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านี้เรียกว่าย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุเหล่านี้ยังจิตให้คลายกำหนัดใน ปฐวีธาตุถ้ากำหนัดเนี่ยมันเกาะ ถ้าคลายกำหนัดแปลว่า แปลว่าปล่อยหรือแปลว่าไม่เกาะ ไอ้เกาะเนี่ยถ้าเราจะเกาะปฐวีธาตุเนี่ยเกาะว่ายังไงถ้ากำหนัดในปฐวีธาตุเกาะว่ายังไงเอา เอ๊ะเราก็ไม่เห็นเกาะอะไรนะวันวันหนึ่งเราก็แต่งตัวทีเดียวก็เสร็จแล้วเราก็ไม่ค่อยสนใจอีกเลยหาว่าเราเกาะยังไงเราดูแลแค่แค่เรียกอะไรเรียกอะไรนะดูแลให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าสังคมได้เท่านั้นแหละไม่ได้ยึดอะไรหรอก ยึดหรือไม่ยึด ก็ลองอะไรตกใส่ผมดูสิเนี่ยนะโอ้ยรีบปัดเนี่ยนะใช่ไหม ก็ลองคิ้วมันไม่ค่อยดำก็เขียนอีกแล้วอย่างเงี้ย มันก็สรุปว่าเดือดร้อนหมดอะนะ ที่จริงเนี่ยเรายึดว่าถ้าผมของเราก็ต้องสวยใช่ไหม ผมของเราก็ต้องสวยเสมอคิ้วของเราก็ต้องงาม ฟันของเราก็ต้องงามเล็บก็ต้องงามผิวหนังก็ต้องงดงามเนี่ยก็ต้องมีกระจกประจำตัวไว้อันหนึ่งไว้ดูว่ายังงามอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะไอ้ความว่ายึดเนี่ยไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นนะนะเพราะมันแบกอยู่แล้วล่ะแบกหามเนี่ยแบกหามอยู่แล้วใช่ไหมจะเดินก็เดินไปด้วยกันจะนั่งจะนอนเป็นต้นก็ด้วยกันอยู่แล้วล่ะแต่ที่ยึดกันนั้นก็นั่นอ่ะยึดว่า คนที่ยึดนะปกติก็ยึดว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราวิธีอีกในหนึ่งก็บอกนี่ความสุขนะนี่ความเที่ยงนี่ความยั่งยืนเราคือผู้มีอำนาจในสิ่งเหล่านี้สั่งได้ลุกซิเราก็ลุกใช่ไหมพักอ้าวพักนอนก็นอนกินกินดื่มดื่มอู้สบายไปหมดดูแลเนี่ยวิธียึดแล้วนั้นสบายแต่ที่จริงน้อยนักที่จะยึดมาแม้ วิปัสสนาระดับสูงเนี่ยนะเขาบอกว่าเบื่อหน่ายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเหมือน ชายหนุ่มหรือหญิงสาวผู้สะอาด อาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะ เอาซากงูเนี่ยมาแขวนคอเนี่ยนะกำลังเน่าเฟะแล้วมาพันคอเนี่ยจะรู้สึกยังไงอ่ะ อึดอัดเบื่อหน่ายชิงชังเอือมระอาแล้วยึดถือว่านี้ความเที่ยงนี้ความสุขนี้ความยั่งยืนนี้เป็นอัตตาไหม เอาถามว่าสมมตินะถ้าแบบร่างกายของเราเนี่ยสมมติว่าคุณต้องอยู่กับมันตลอดไปใช้ดูแลอยู่ห้าหมื่นปีแล้วมันค่อยๆแก่ค่อยๆอะไรไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยนะมันไม่ลดแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยห้าหมื่นปีเราคิดจะเอาไงดี ฟันมันก็หลุดไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันมันมันไม่ให้ตายอ่ะว่างั้นเถอะให้อยู่ในสภาพแบบนี้แหละเนี่ยนะโอ้ยมันจะทุกข์ขนาดไหนใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็น่าเบื่อหน่ายน่าอึดอัดน่าเอื่อมระอาเนี่ยนะเขาบอกว่าวิธีคิดอีกนางหนึ่งเขาบอกว่าคนที่เจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาเนี่ยนะในวิสุทธิมรรค อาหาเรปฏิกูลสัญญาเนี่ยนะกล่าวไว้เลยบอกว่าถ้าเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาเนี่ยมองเห็นสุนัขวิ่งก็เหมือนกับเห็น อาหารเนี่ยที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยนะมันเดินได้อะเหมือนอาหารเนี่ยลอยไปเรื่อยเนี่ยนะเหมือนอาหารลอยเป็นมองเห็นแต่ก้อนอาหารกันว่างั้นนะนะเหมือนกับก้อนอาหารจะยืนจะเดินจะนอนก็เหมือนจะมีแต่ก้อนอาหารถ้าของพวกเราทั้งหลายเนี่ยถ้านั่งอยู่เงี้ยเราก็เห็นแต่ก้อนอาหารถ้าเจริญอันตังอันตังเนี่ยนะลึกถึงลำไส้มากๆเนี่ยนะก็ลำไส้ทุกคนก็คล้ายๆกับกระสือเดินได้เนี่ยนะกระสือนั่งกระสือนอนกระสือเป็นต้นเนี่ยนะอยู่ที่ไหนเนาะพวกเราทั้งหลายนี่แหละเนี่ยนะไม่นึกถึงภาพอย่างอื่นเห็นแต่ก้อนตับลอยไปลอยมาแล้ว เห็นก้อนหัวใจลอยไปลอยมาเอ้าซึ่งมันความจริงแต่ว่าเราเห็นมันประกอบมันประกอบรวมตัวแล้วมันแยกกระจายได้ไหมล่ะมันก็แยกมันก็กระจายอย่างนั้นเลยเนี่ยนะ เป็นก้อนหัวใจลอยได้ก้อนตับลอยได้กลุ่มลำไส้ทั้งหลายเนี่ยมันม้วนพันๆลอยลุกเดินเหินเป็นต้นไปได้นะก็ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆก็สำคัญว่าสิ่งเหล่านี้ นำมาซึ่งความสุขจริงหรือนำมาซึ่งความสบายจริงหรือนำมาซึ่งความสำคัญว่าเป็นอัตตาว่าเป็นสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาจริงหรือเพราะฉะนั้นคลายกำหนัดแปลว่า ไม่มีความหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสุขไม่มีความหวังสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความเที่ยงนำมาซึ่งความยั่งยืนนำมาซึ่งอัตตานำมาซึ่งความสำคัญว่าเกี่ยวเนื่องด้วยอัตตาก็จะไม่มีความสำคัญแบบนั้นเรียกว่ายังจิตให้คลายกำหนัดในปฐวีธาตุเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าหมดหวังแล้วว่ามันจะเที่ยงสุขงามยั่งยืนและอัตตาเรียกว่าไม่คิดว่าจะเป็นที่ตั้งแห่งความเพลิดเพลินเจริญใจเหล่าใดเลยเนี่ยนะไม่คิดว่ารูปทั้งหลายปฐวีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเนี่ยจะเป็นที่ตั้งแห่งความเพลิดเพลินและ เจริญใจอีกต่อไปเลย